วันนี้แสบมากนะทุกคนปายอะดูแสบมาก ความดื้อของเธอแกล้งแม้กระทั่งแบบ เอ่อพี่ๆวงดนตรี อาจารย์นักดนตรี นางแสบอะวันเนี้ย ดื้อ อืม ใดๆบุ๋มไม่รู้นะ บุ๋มว่าเขาคุยกันกับธนดลมา มาด้วยชิปกัวล้านเปอร์เซ็นต์ของบุ๋มโยงเข้าหากันแล้วหนึ่ง เอ็นดู นึกถึงตอนที่ปายไลฟ์สดที่ปายพูดว่า เอ่อ เดี๋ยวเราจะมีการไลฟ์ เอ่อ บริจาคน้ำท่วมนะ ที่บ้านของน้องโจ ที่หนองบัวลำพูน้ำท่วม น้องจะช่วยกัน แล้วก็มีนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งธนดลยังไม่เคยบอก เอฟ ซี ยังไม่เคยพูดกับพวกเราเลย แต่ปายอะพูดก่อนละ นึกออกปะ คือแสดงว่าเขาคุยกันตลอด เขารู้กัน คือรู้ทุกเรื่อง อะไรแบบเนี้ย ฮู้ ก็ดูอย่างสีบ้านดิ อ้าว โยงอีกแหละ นั่นแหละ ตามนั้น เธอจะบอกอะไรบุ๋ม ไม่มีอะไร ปกติ
ช่วยกันครับผมไม่ว่าจะเป็นนักร้องคอรัสแล้วก็ คนที่มีไมค์บนเวทีทุกคนครับช่วยกันครับ เคยฟังไหมเคยฟังไหม เดี๋ยว ฉันอยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉันอีกสักครั้งแค่อยากจะย้ำอยากจะย้ำจนเธอนั้นมั่นใจจึงต่อให้นานอีกนานสักเท่าไหร ก็ยังให้เชื่อใจ ว่าฉันรออยู่อยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉันอีกสักครั้งแค่อยากจะย้ำอยากจะย้ำจนเธอนั้นมั่นใจจึงต่อให้นานอีกนานสักเท่าไหร ก็อยากให้เชื่อใจ ว่าฉันรออยู่และฉันจะรอต่อไป อย่างที่ได้เคยบอกไว้ จะรอเธอ กินกล่อมหนึ่งร้อยบาท ใครเล่นบ้างเมื่อกี้ใครเล่นบ้างไอ้ช้างไม่ต้องเอาหนึ่งร้อยอะไรไม่ต้องยกมือเมื่อกี้เราไม่เล่นเลยเราปล่อยจอย อะไรนะ
เล่นเยอะอยู่แต่แต่เล่นผิด
เล่นเยอะแต่ เป็นคำถามที่ป๋าสันโดนประจำว่าวันนี้เล่นผิดหรือเปล่า แล้วไม่มีวันไหนเลยที่เขาเล่นถูก อุ้ย ใช่ไหมสสโลแกนว่าไงครับ
ฮะ
โอ้ย มีสโลแกนประจำตัวไหมจ๊ะ
ไม่มีครับ
นัดกันไหมอยู่เนี่ยฮะ
เนี่ยขนาดสโลแกนยังจำไม่ได้ แล้วเพลงมันจะเหลือเหรอ
แล้วเพลงจะจำได้ยังไง
ก็คนเราเนาะ
ทีหลังต้องเปลี่ยนคำถามว่าวันนี้เล่นถูกหรือเปล่า
อ่า แล้วก็ทุกคนก็จะ มีคำถามให้พี่เหมือนกัน
ว่า
วันนี้ร้องเพลงถูกหรือเปล่า ร้องไม่ซ้ำเพราะจำเนื้อไม่ได้ครับ อะไรจ๊ะคุณกี้ เพลงอะไรจ๊ะ โอ้ ขนาดตอนเช้าเนี่ยหนึ่งสองสามวันนี้ได้ค่าเบียร์แล้วล่ะ แบบไหนที่เธอจะรัก ไม่เคย โอ้ลอยหนึ่งขอสองเพลงมาเตี่ย โอ้ย ฮักเบิร์ดโป ฮักรักเป็ดโปหรือเปล่าเนี่ย เบิร์ดโปเบิร์ดเหรอ เธอต้องทำยังไงแบบไหนที่เธอซ้ำมาซ้ำไป ไม่รู้ทำไมต้องทำยังไงสุดท้ายเธอถึงจะรักอยากรู้ต้องทำยังไงช่วยเปิดหัวใจ ให้ฉันเข้าไปได้ไหมเธอ โอเคจบ พอไหม เอาแค่นี้ได้ไหม แค่นี้เนาะห้าสิบบาท ได้ ร้องไงพี่ฮักเปิดปู
ฮักเป็ดโบ
ฮักเป็ดโป เรามาฮักเป็ดโป
ไม่ใช่แล้ว
เป็ดโปเป็ดโป เอา เอาวัดห้องยังไหนเดี๋ยวเนี่ยไผขอ ร้องยังไงเอา
เพลงใคร
ฮักเป็ดโป กาบกาบกาบหรือเปล่า ฮะ มีว่านกับทะลักเตี่ย ฮักเบิดโป ฮักเบิดโปมันขาดใจเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเผาได้ เปิดเนื้อก่อนเปิดเพลงก่อนป๋าสันเอา ฮักเบิดโป เฮ้ยเอาไม่นี่แม่
ม้วนสายชาร์จแบตเตอรี่ไว้
ปิดปิดปิดก่อนลิขสิทธิ์ท็อปไลน์ลิขสิทธิ์ท็อปไลน์
หลับมาหาสิบบาทจะได้เสียแสนหาเลยเนี่ย โอ้ยตัวเฮาจอจอเถอะเว้ย ตึ๊ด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  ไม่เป็นไรวันนี้ไลฟ์ในนาม แอดเจี๊ยบร้อยล้านครับอาจจะโดนยิงปิ้ว อ่าตัวนี้ได้แน่นอนไม่เคย อะไร บัตรสวนสนุกอะไรเนี่ย สวัสดีโต๊ะทางโซนด้านหน้าด้วยนะครับสวัสดีคุณแม่ที่อยู่โซนด้านหลังด้วยนะครับ ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไรไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไรไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคยไม่เคยไม่เคย เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไปจะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไปและตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคยไม่เคยไม่เคย โอ้โอ้ โอ้ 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 ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไรไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไรไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคยไม่เคยไม่เคย เราจะคิดถึงวันที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไปจะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไปและตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคยไม่